ข้อนี้ถ้าจะถามว่าคุณแฮปปี้กับสิ่งนี้ไหม เราควรจะต้องใช้เป็นคำกริยาช่วยตัวไหนดีคะสองวินาทีตอบมาค่ะ two one and time's up หมดเวลาแล้ว ง่ายมากเลยค่ะ ถ้าจะถามว่าเขาแฮปปี้เขามีความสุข เขาเสียใจ เขาตื่นเต้น เขาผิดหวัง เขารู้สึกเบื่อไหม รู้สึกสนใจไหม ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ตรงหน้าตรงนี้เนี่ย เราจะต้องเลือกใช้ที่เป็น verb to be นั่นก็คือต้องตอบข้อ B อย่าง verb to be เนี่ย มันก็จะมี are หรือว่ามี is แบบนี้นะ หรือถ้าเป็นอดีตเนี่ย มันอาจจะมีคำว่า was หรือว่าคำว่า were ก็ได้ ถ้าจะถามว่าคุณมีความสุขไหม เราต้องถามเขาว่า are you happy with this คุณเศร้าอยู่เหรอ Are you sad? Are you happy? คุณรู้สึกเอ่อเบื่อไหม Are you bored? แบบนี้นะคะ ก็คือใส่เป็นคำคุณศัพท์ที่เอาไว้บอกความรู้สึก มาตาเล่นบ้าง ข้อนี้ถ้าถามว่าคุณรู้สึกตื่นเต้นไหม ต้องถามยังไงดี รู้คำตอบแล้วพิมพ์มาข้างล่างด่วนๆเลยค่ะ